พี่น้องอุ้ยมามื้อนี้ก็มาพ้อเห็ดก็แดงน้อยแล้วเด้อครับผม ดอกงามครับครับ ทางหน้าก็มีครับ นี่พี่น้อง อย่างงามเลย นี่อีกดอกนึง งามเลยครับ อุ้ยนี่ดอกหนึ่งครับผม อย่างงามครับ โอ้ย นี่ครับ สามดอกครับผม อาจจะบ่เห็นเด้อพี่น้องโอ้ มีปลาเนาะ มาคนเดียวครับผม งามๆเลยครับ ดอกนึงครับ โอ้ยดอกนี้ก็งามเด้อพี่น้อง นี่ครับกอแดงน้อย จุ่มเพิ่นครับผม จุ่มหนึ่ง เอ้ยดอกนี้งามแฮงพี่น้อง พอได้เก็บได้เล่มอยู่ครับผมฝนก็ตกซุมื้อเนาะ โอ้ นี่ครับ โอ้ ดอกนึงเนาะ โอ้พี่จุ่มเพิ่นครับ อืมเก็บเห็ดคนเดียวเด้อครับขอโทษขออภัย อาจสิบ่ เร้าใจปานใดเนาะครับ อืม สองดอกครับผมหมู่นี้ นี่ครับ นี่ดอกนึง งามอยู่ครับ อุ้ยจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง กอแดงน้อยเด้อครับ สองดอกครับวันนี้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับ พอได้เล่มอยู่ด้วยพี่น้องฝนกระตก นี่ครับ ได้บ่ดอกนี้ โอ้ไปบ่ได้ครับ ดอกนี้เป็นจังไดได้บ่พี่น้อง โอ้ได้ครับงามๆเลยครับแข็งอยู่ งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยดอกนี้ครับ อืมงามๆอยู่เด้อพี่น้อง อืมคอแดงเด้อครับแต่ว่าเพิ่นออกเหลืองๆเนาะ นี่ครับ เพิ่นออกหลังเหลืองๆพอมันอยู่ในห่มนะครับ อีกดอกหนึ่งครับผม งามเลยครับ โอ้ยดอกนี่พี่น้อง พี่ใหญ่แท้ เบิ่งครับเพิ่ง อู้ยดอกพวกใหญ่ครับผม โอ้ กอแดงหน่อยเด้อครับผม ดอกนี้พี่น้อง ได้บ่ดอกนี้โอ้ได้ครับแข็งแข็ง กินอีกรอบนึงครับ งามเลยครับดอกนี้ อู้ยพี่น้อง สองดอกเลย
ก่อนบ่จังบ่เห็นเห็ด
ครับ อุ้ยขาเป็นขาพี่น้อง อุ้ยดอกนี้พี่น้อง อย่างงามเลย ลูกงูบ้านดอกหนึ่งเด้อพี่น้องโอ้ ลูกงูบ้านดอกหนึ่งพี่น้องงูเอิญครับ ดอกหนึ่งครับผม งามเลย นี่ อู้จุ่มเพิ่นครับ คุณคุณคุณจุ่มเพิ่นสองจุ่มครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็แดงหน่อยเด้อครับผม จุ่มเพิ่น อือสามดอกพี่น้องพวกนี้ พี่ครับ นี่ครับ นี่ สามดอกโอ้ผลซีครับผมทั้งหา โอ้ยจูบหนึ่งเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เยื่อใหม่ ปกหัวคนอยู่เนาะ พี่อีกดอกหนึ่งเพิ่น
ไปเฮ็ดเฮ็ดมันเป็นซุ่มเป็นซุ่ม ไปก็ตาเอา
ดีดีครับพี่น้อง งามครับ เอ้ย ดอกนึงครับงามๆ อือนี่ครับ พอได้เก็บได้เลี่ยมเนาะพี่น้อง ต่อไปนี้จะเฮ็ดหยังสิออกบ่ฮะท่านหูเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องติดตามก็จะเห็นครับผม เห็นตลอดว่าผมพอยังข้องเก็บเห็ดอีหยังเนาะถ้าข้องเก็บเห็ดหยัง อืม
สิไปหาซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่
โอ้ยอย่างงามพี่น้อง
ก็บ่ได้ย่างค่อยๆแนมค่อยหยังได
นี่ดอกหนึ่งครับ คุณอีกลูกหนึ่งครับผม
เฝ้าย่างให้แต่มันได้ไป
คุณคุณอีกลูกหนึ่ง อืม อืมลูกหนึ่งฮะ โอ้โอ้สองครับคู่กันเลย แพ็คคู่ อุ้ยพี่น้องงามงาม สามจุ่มครับ โอ้ยพี่น้องหน้าแหลหมูนะครับ คุณทับเป็นหมูเลยครับ นี่ครับ อุ้ย พี่น้องงามงามงามครับ นี่เลย นี่ครับ จุ่มเพิ่นครับ หลายอยู่พี่น้อง เป็นไปเงี้ยครับ นี่ นี่ จุ่มเลยครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยแมนเบิดเลยครับผม โอ้ยมีหลายพี่น้อง นี่ครับ เห็นอยู่ โอ้กำลังงามผมมีพี่น้องกำลังปรุง มีเด้อครับนี่ นี่ครับ โอ้ยพี่น้องวันนี้ครับ มาแล้วหมูเด้อครับ นี่ พูดครับเป็นแถวเลยครับผม นี่ เก็บผู้เดียวเด้อครับอาจจะ บ่ชัดปานใดเนาะพี่น้อง ถึงแนวมือเฮ็ดถึงแนวมือกล้องก็ ก็บ่ดีปานใดครับผมนี่ พี่ครับ พี่น้อง โอ้ยอย่างงามครับ ผลทางในก็มีครับ น้อยๆเพิ่นก็มีด้วยครับ ไงก็มีเนาะ อุ้ยหมุนเอาพี่น้อง โอ้ยชัดบ่ชัดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย